สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวมาเจอเครื่องซักผ้านะครับ เป็นเครื่องซักผ้า2ถังของซัมซุงนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นมอเตอร์ใหม่นะครับ ที่ลูกค้านะครับเปลี่ยนนะครับ แต่มันออกตัวไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาตามอาการพร้อมๆกันนะครับเนี่ยครับเดี๋ยวผมเสียบปลั๊กนะครับ เดี๋ยวก็เปิด timer เลยนะครับ เปิด timer ดูการทำงานของมอเตอร์นะครับ เดี๋ยวมาตามอาการของลูกค้าที่แจ้งนะครับ นี่ครับ ถ้าได้ยินเสียงก็คือมอเตอร์พยายามออกตัวไม่ได้นะครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นมอเตอร์ใหม่ที่ซื้อมานะครับ แต่ยังเดินไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาตามอาการพร้อม ๆ กันนะครับ การจะปลดฝาข้างบนนะครับ เพื่อดูตัว timer แล้วก็ดูวงจรข้างบนนะครับ ต้องปลดสายน้ำ drain แล้วก็สาย choke ด้วยนะครับ แล้วก็ดึงขึ้นนะครับนี่ครับ ด้วยที่ดูหน้าสัมผัสของ timer ครับปกตินะครับนี่ครับ หน้าสัมผัสยังทำงานได้อยู่นะครับ ยัง connect ได้อยู่ ด้วย พื้นๆเราก็ไล่ประมาณนี้ก่อนไล่ timer นะครับ timer ตัวนี้เป็นทางเดียวนะครับ ไฟเข้าแล้วก็ออกเลยนะครับ แล้วก็ผ่านไปที่ตัว นี่ครับ ตัวนี้เป็น safety switch นะครับ พอเราเปิดประตูนะครับ การตัดวงจรของมอเตอร์ก็จะหายไปครับเนี่ยครับ เป็นการตัดต่อมอเตอร์นะครับ ในการเปิดประตูนะครับ ให้มอเตอร์หยุดนะครับ เดี๋ยวเราจะไล่ให้นะครับว่าการจะเข้าสายของมอเตอร์ฝั่งปั่นแห้งเนี่ยครับ เนี่ยครับ สมมติตัวนี้นะครับ เป็นไฟเลี้ยงนะครับ ไฟเลี้ยงสีน้ำเงินเนี่ยครับ มันจะผ่านที่ตัว timer นะครับ เนี่ยครับ ถ้าสมมุติเราเสียบปลั๊กนะครับ ผ่านที่ timer แล้วก็ออกไปนะครับ นี่ครับ มีแค่2เส้นนะครับ เข้าแล้วก็ออก เวลาเราบิด timer มันก็ไฟเลี้ยงก็จะออกไปนะครับ connect ออกไปที่ตัว ผ่านไปที่สวิตช์ตัวนี้ครับ เนี่ยสวิตช์ safety switch นะครับ สวิตช์ที่จะไฟเลี้ยงจ่ายออกไปที่มอเตอร์ครับเนี่ยครับ นี่ครับ สถานะปกติถ้าเราปิดประตูนะครับ มันก็จะจ่ายไฟไปที่มอเตอร์นะครับ นี่ครับ ไล่ขาลงมาเลยนะครับ เป็นน้ำเงินเหมือนกันนะครับเนี่ยครับ ก็จะเข้ามอเตอร์เลยนะครับ เนี่ยครับ ถ้าหลักการก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราเอา capa มาวัดก่อนก็ได้ครับ ตัวนี้นะครับ ฝั่งปั่นแห้งนะครับ ใช้ค่าตัวที่7ไมโครนะครับ นี่ครับ วัดได้7ไมโครนะครับ สลับข้างก็ได้ที่7นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราเข้าระบบนะครับ เรามาไล่สายนะครับ คือตอนนี้นะครับ ไฟเลี้ยงไปเลี้ยงที่มอเตอร์แล้วนะครับ แต่เราจะหา neutral นะครับ นี่ครับ ตาม block diagram ที่มอเตอร์ซื้อมานะครับ มอเตอร์ซื้อมา สีขาวจะเป็น neutral นะครับ ไฟเลี้ยงจะเป็นสีน้ำเงิน เราก็โยกจากสายสีน้ำเงินเส้นหนึ่งนะครับ ไปฝั่งสายสีขาวเลยนะครับ เพราะมันเป็น neutral นะครับ เพราะว่าลูกค้านะครับ ต่อสายหา neutral ไม่เจอนะครับ ด้วยประมาณนี้นะครับ ส่วนสีเทาก็เป็นขั้วสตาร์ทนะครับ เข้า cap อีกข้างหนึ่งนะครับ นี่ครับ อีกฝั่งหนึ่งก็หา neutral เข้านะครับ ฝั่ง run นะครับ ด้วยประมาณนี้นะครับนี่ครับ block diagram ที่มาจากมอเตอร์ที่ลูกค้าเขาซื้อมานะครับ อาการที่มันเดินไม่ได้นะครับ เกิดจากการต่อสายนี่แหละครับ เดี๋ยวเราจะเสียบปลั๊ก test เลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้เข้าระบบปกติแล้วนะครับ นี่ครับ blue น้ำเงินนะครับ เป็นไฟ white เป็น neutral นะครับ โดยประมาณนี้นะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นขั้วสตาร์ทนะครับ เป็นสายสีเทานะครับ ไม่ต้องไปยุ่งกับใครนะครับ ฝั่งสตาร์ทนะครับ เข้า cap อีกข้างหนึ่งเลยนะครับ ไม่ต้องไปยุ่ง ให้มันเข้าข้างใดข้างหนึ่งไปนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวขอเวลาจอยสายแป๊บหนึ่งนะครับ เก็บสายนะครับ
ปึ๊บเนี่ย
นี่ครับ เดี๋ยวจะเสียบ test run ดูเลยนะครับ
เส้นเนี้ย
ว่ามันเดินได้ไหมนะครับ
สีน้ำเงิน
ผมตัดโยกไปนะครับ เอา neutral ไปฝั่งสีขาวนะครับ ไฟเลี้ยงก็สีน้ำเงินก็เข้าตรงมอเตอร์ไปเลยนะครับ
ไฟเลี้ยง สมมติตัวนี้เป็นไฟเลี้ยง ไฟเลี้ยงเนี่ยไฟเลี้ยงเนี่ย
เดี๋ยวเรามา test นะครับว่าเดินได้หรือเปล่า
ไฟเลี้ยงไปเลี้ยงที่มอเตอร์เนี่ยไปเลี้ยงที่มอเตอร์
โดยประมาณนี้นะครับ
ปั๊บส่วน หา neutral เนี่ยตัวนี้ neutral
นี่ครับเป็น neutral นะครับ ที่ผมจะเอาไปเลี้ยงใน
โอเค
cap อีกข้างหนึ่งนะครับฝั่ง run นะครับ
สตาร์ท โอเค
อีกข้างหนึ่งก็เป็นสตาร์ทนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวเสียบปลั๊ก test พร้อม ๆ กันนี่นะครับ เดี๋ยวดึงโช้คนะครับ ดึงเบรกนะครับ นี่ครับ เดินได้แล้วนะครับ ด้วยประมาณนี้นะครับ การเข้าสายมันต้องเข้าประมาณนี้นะครับ ดู block diagram ตรงมอเตอร์ที่เราซื้อมานะครับ ด้วยหลักการก็ประมาณนี้นะครับ
ถอดปลั๊กเลย
เดี๋ยวผมขอส่งงานลูกค้าเลยแล้วกันนะครับ อาการที่มอเตอร์ไม่เดินนะครับ จากที่ลูกค้าก็ต่อไว้นะครับ ก็คือ เขาหา neutral ไม่เจอนะครับ ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่างนะครับ สวัสดีครับ